ในโลกของผู้ใหญ่ไม่มีใครถามว่า ความรักมาจากไหน เพราะหน้าที่และความแค้นต่างหากที่นำทางทุกอย่าง กวิน ชายหนุ่มวัย 20 ต้นๆ มองหญิงสาวตรงหน้าด้วยแววตาเปี่ยมรัก แต่กรกนกกลับหันหลังเดินจากไป พร้อมชายอีกคนที่เธอเลือก กวินยืนนิ่ง น้ำตาคลอเบ้า เสียงฝนเริ่มตก ภาพตัดสู่ซากรถพังยับ แสงแฟลชจากกล้องนักข่าวสะท้อนบนโลหะบิดเบี้ยว คุณกรณ์
น้องชายฉัน ตายเพราะผู้หญิงคนหนึ่ง หักอกเขาจนหัวใจพัง
ค่ำคืนหนึ่ง ในคอนโดหรูใจกลางเมือง คุณกรณ์นั่งอยู่ลำพัง แสงหน้าจอแม็กบุ๊กสะท้อนบนใบหน้าเงียบขรึม เขาพิมพ์ชื่อ เปิดดูข้อมูลทะเบียนบ้านอย่างตั้งใจ ชื่อกรกนก ไม่ปรากฏ มีเพียงชื่อเดียวที่อยู่ในบ้านนั้น คือนารา
เธอคือลูกสาวบ้านนี้ ใช่ไหม
แม่ตัดสินใจแล้ว นาราต้องแต่งงานกับคุณกรณ์แทนกรกนก กรกนกจะเรียนต่อ ปล่อยให้เขาได้ไปตามทางของเขา แต่หนี้ที่แม่ต้องใช้มันรอไม่ได้ แล้วทำไมต้องเป็นหนูล่ะคะ หนูไม่ใช่ของที่แม่จะเอาไปแลกหนี้ได้ เธอเป็นลูกติดพ่อเธอ แม่เลี้ยงมา แม่มีสิทธิ์จะเลือก แม่ไม่เคยรักหนูเลยใช่ไหม
นี่คือวันที่ผู้หญิงควรมีความสุขที่สุด แต่หัวใจฉันกลับเย็นชา และว่างเปล่า นาราในชุดไทยจักรพรรดิสีทองอ่อน เดินควงแขนคุณกรณ์ที่หล่อสง่าในชุดสูทครีม แววตาเธอเศร้า แต่เขานิ่งขรึม
เธอไม่ต้องพูดอะไร แค่ยืนข้างฉันก็พอ
ค่ะ ทั้งคู่ยืนบนเวทีในบรรยากาศงดงาม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เมื่อหัวใจไม่อาจเลือกทางเดินเอง พิธีแต่งงานจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงที่ไม่มีใครรู้
อีกไม่กี่นาทีเราจะถึงบ้านฉันแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลอะไร ทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุด เพราะเธอจะมาอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาของฉัน
รถตู้สีดำมันเงา แล่นช้าๆเข้าสู่ถนนส่วนตัว สองข้างทางคือพุ่มไม้ตัดเรียบ และเสาไฟหรูเรียงราย แสงแดดยามเย็นสะท้อนเงารถอย่างนุ่มนวล ประตูเหล็กขนาดใหญ่ของคฤหาสน์ค่อยๆเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นเงาคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ซ่อนอยู่ด้านใน ที่นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเกม ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะลงเอยอย่างไร
ภายในห้องโถงเงียบกริบ เมื่อคุณกรณ์และนาราก้าวเข้ามาพร้อมกัน ทุกสายตาหันไปมองหญิงสาวในชุดไทยอย่างตกตะลึง คุณกรณ์พูดด้วยเสียงเรียบ
นี่คือนารา ภรรยาของฉัน ตั้งแต่วันนี้ เธอคือคุณผู้หญิงของบ้านนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะให้ความเคารพ และดูแลเธอเหมือนที่เคยดูแลผมมาตลอด
แม่เอียดอึ้ง ภรรยา เหรอคะ ลุงเดช
รับทราบครับคุณกรณ์ ยินดีต้อนรับครับคุณผู้หญิง
นารายิ้มนิดๆ แต่ยังไม่กล้าสบตาใคร ขอบคุณค่ะ แม่เอียดพึมพำกับตัวเองเบาๆ เรื่องแบบนี้มันยังไงกันแน่ บรรยากาศเงียบงันอีกครั้ง แม้ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งคุณกรณ์ แต่ในใจของใครหลายคนกลับเต็มไปด้วยคำถาม
ในห้องที่เงียบงัน แสงไฟอ่อนๆ แตะต้องเพียงผิวผ้าไหม ทว่าใต้ความนิ่ง กลับซ่อนเปลวไฟของบางสิ่งที่ยังไม่มอดดับ ความแค้น รอวันถูกสะสาง เมื่อความใกล้ชิดแตะผิวกาย หัวใจกลับถอยห่างอย่างเงียบงัน ความอ่อนโยนในค่ำคืนนี้ ไม่อาจเยียวยารอยแผลที่มองไม่เห็น ในความมืดที่ไม่อาจกอดตอบ เธอเรียนรู้ว่าความรักจากแม่เลี้ยงไม่เคยเป็นของเธอจริงๆ น้ำตาหยดเดิมจึงย้อนถามซ้ำว่า ฉันเคยเป็นครอบครัวของใครบ้างไหม